ทุกคน ดูลูฟี่นะทุกคน เห็นไหมเนี่ย อันเนี้ยคือ เราอะนะแอบเข้าไปนอนในห้องนะ แล้วเจ้าลูฟี่อะก็แอบเดินตามเข้ามา แล้วก็มาซุกอยู่แบบเนี้ย นอนทำตาปือๆแล้วก็หลับอยู่เนี่ย ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะ ก็เลยลองดูเงียบๆดูซิว่าเจ้าฟี่จะทำยังไง พอเอาโทรศัพท์มาแอบตั้งกล้องเท่านั้นแหละ ก็เห็นลูฟี่อะนอนซุกอยู่ในเนี้ย ดูสิทำตาปือๆปิบๆแล้วนอนตะแคงด้วยนะ นกอะไรติดมนุษย์ได้ขนาดเนี้ย บอกเลยนะว่าถ้าใครจะเลี้ยงนกแก้วซันคอนัวนะนะ จะต้องมีเวลาให้เขานะ เพราะว่าเขาอะเป็นนกที่ติดเจ้าของแล้วก็ห่วงเจ้าของมาก คือตอนนี้นะน้องไอติมอะเข้าใกล้ไม่ได้เลย เพราะว่า นกแก้วสายพันธุ์เนี้ยเขาไม่ค่อยชอบเด็กนะ เพราะว่า เด็กอะพฤติกรรมของเด็กก็คือจะเสียงดังโวยวาย ซึ่งนกสายพันธุ์เนี้ยเขาจะไม่ชอบ เพราะว่าถ้าเขาเห็นเด็กเขาก็จะเหมือนแบบเป็นการกระตุ้นให้เขามีนิสัยก้าวร้าว ตอนนี้นะ ลูฟี่นะก็ไล่จิกทั้งติมทั้งต้านะ ฝากไว้ให้คิดนะทุกคน ถ้าใครจะเลี้ยงนกแก้วซันคอนัว แต่บอกเลยว่าน้องขี้อ้อนและน่ารักมากๆเลยค่ะ เราอะหลงรักน้องมากๆเลย